อุ้ย ดีขึ้น โต๊ะว่างไหมครับถ้าว่างผมขอนั่งดิ อะไรครับพี่ ครับพี่ ผมแฟนพี่เหรอครับ แฟนพี่ครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับพี่ ทั้งหมดที่ยืนอยู่ตรงนั้น3 คน 4 คนนะครับ มีคนที่ดูได้อยู่เพียงคนเดียว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฝ้าเอาข้างนอก ผม โสดเหรอ จีอา โสดวาซาน โสดวาซานเยี่ยมเลยอ่ะ มาโสดลงมานี่โสดลงมานี่โสดลงมานี่ ไป โอเคเหรอ อะไรครับผม นี่นะฮะเข้ามาแล้วก็เราก็จะมาเจออย่างนี้เราวัดอุณหภูมิก่อนชิบ 36.5 โอเคปลอดภัย แต่กาแฟขาว ดี โอเคมาอีกหนึ่งครับผม ไปผู้ชายไปห่างๆไปอุ้ยยิงทางนี้ก็ได้ครับ นี่ครับนี่ขันผู้ชายไปทางคุณไปทางคุณ อันนี้ก็นี่ครับบรรยากาศที่ Afternoon ก็เรียกว่าดีเลยแหละครับใครที่เข้ามาเนี่ยก็ติดใจทุกอย่างนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดีขึ้น สวัสดีครับ นั่งคนเดียวเหรอครับ อ๋อพี่มากับพี่ใช่ไหมครับ โต๊ะว่างไหมครับถ้าว่างผมขอนั่งดิ อะไรครับพี่ ครับพี่ ผมแฟนพี่เหรอครับ แฟนพี่ครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับพี่ ผมโสดผมโสด มันบอกว่าอะไรนะ เอาจริงนะเมื่อกี้พี่แทบไม่ได้ยินเลย ไม่กล้าพูด
มาไงพี่ตูน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าแล้วว่าต้องไปเอามอเตอร์ไซค์มา
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ ผมโสดผมโสด
ไปไหนจะไปไหน
มันก็ไม่กล้าพูดอยู่ดี
มันกระจอกมันกลัวมันกลัว
ไปไหนก็รถมาดีแล้ว
ไม่ไปไหนก็อยู่นี่แหละเราจะไปแล้ว
โอ้
มองดูนะโสด
เปิดหน้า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 
ดีแล้วพี่ไม่เอาสถิติมาดีแล้วคนอื่นจะได้
ไม่เป็นไร โสดไหมครับ
นี่
โสดไหมครับ
โสดครับโสด
กล้าดังๆไหมล่ะครับ
โสดครับโสด
โอเค
โสดค่ะ
มีอุ้ย อันนี้ก็เกินไปอีก ไม่คือมันมีคนในคลิปถามว่าในกลุ่มน่ะมีคนโสดไหมคะ
โอ้โสดพี่โสด
ใช่ในคลิปก็มีคนถามอยู่
เอาใส่หมด
อันนี้แฟนใครเนี่ย
นี่ไง
อ๋อเหรอ ไม่ใช่มีแฟนแล้วนะมีแฟนแล้วนะ
ก็ไปด้วยกันอยู่ตรงสารคาม
เพื่อนกันใช่ไหม
คนนี้หรือเปล่า
อะไรนะ
พี่น้อง
อ๋อพี่น้องใช่ไหม ถ้างั้น ขอโทษนะครับไปนั่งกับพี่ มันจะเตะกูไหมเนี่ย
มันต้องรู้ที่ไปก่อนจะได้กลับไปเอารถ
ต้องมีของที่ไปเหรอพี่
ใช่แล้วต่อพี่กิต
แล้วแต่ผู้จัดการเลยครับผม ผู้จัดการจะไปไหนผมก็ไปหมดครับผู้จัดการใช่ครับผู้จัดการใช่ เอ้านี่เพื่อมาห้าครับท่านอาจารย์ ผู้จัดการก็ว่ามาเลยครับ
ติดดาวด้วย
ไปไหนคะจะได้กลับเอารถค่ะ
เฮ้ยมึงเคลียร์กันเหรอ
ไม่ตกหรอกผมว่า
ช็อตเมื่อกี้มึงเคลียร์กันเหรอ
นั่งนี่แหละ
เฮ้ยพี่น้องโอเค เข้าใจรักกัน
พี่น้องน้อยกว่ากันนะ
ใช่ ไม่มันเป็นพี่น้องกันนะบอกมันเป็นพี่น้องกันเนาะ
ไปไหน
เหยียบตีนน้อง
ต้องกล้าไปเหยียบตีนผู้หญิง
บอกไปอ่างเก็บน้ำสารคามไหมวันนี้ไปไหมพี่
คนนี้เหรอ
วันนี้
เจ้ายังบ่อิ่มอยู่บอกกันกินแบบสารคาม
อากาศอย่างนี้นะตู่
อากาศไม่ตกหรอกวันนั้นอากาศ
เอาใกล้ๆนี่ใกล้ๆนี่ใกล้ๆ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 ซะใกล้ๆซะใกล้ๆเนี่ย ใกล้ๆนี่ก็ได้ นี่อ่างนี้ใกล้ อ่างอบนวดเนี่ย
อาบคนละอาบ
อ๋อเหรอ
อันนี้อ่าง
อ๋อนี่อ่างธวัชชัยอ่างธวัชชัย ท่านประธาน ว่าไงอ่างอบนวดท่าน
ปิดกล้องก่อนพี่
โอเค
เกมเดี๋ยวเกม
ไปหรือเปล่า
ไม่เป็นไรขออนุญาตเขาแค่ ขอตอนไหนไม่รู้ โอเคเอาใกล้ๆนี่ก็ได้ใกล้ๆนี่เนาะไปขี่รถนี่ใกล้ๆอ่างธวัชชัย ใช่ใช่มันใกล้แถวนั้นมีตมด้วยไง
ลงตม
อ๋อต้องใช้ตรงไอ้
นี่ใกล้ๆพี่ใกล้ๆใช่ใช่ใกล้
งั้นก็ไม่ต้องเลย
โหพี่ยังไม่ได้เลยมันหมดไปละ ก็เกินไป นี่มันเห็นไหม ไอ้นี่หนุ่มหล่อน้องอะไรวะ นี่ชื่อน้องต้นกล้าจริงๆมันพี่มันเปลี่ยนชื่อเรียกมันได้หล่อนะ มันเรียกง่ายกว่าวะตัดหัวเปลี่ยนค่าได้ป่าวะ
ส่งมาได้ภูมิเลยนะ
ทรงมันเหมือนไอ้ภูมินะแน่ ทรงผมเย่ ทรงผมเย่ เสียงยี่ย่างยอยมันนะ เดี๋ยว สไตล์เจ้าเลย
ภูมิเหมือนกันเลย
ใช่ใช่ใช่ แต่ชอบมากเลยนะโคตรดีได้ครับ ขอบคุณครับ โอ้แพ็กเกจสวย สวยเหมือนคนเอามาส่งเลยอ่ะ
อันนี้เงิน
เฮ้ย เมื่อกี้ก็เกือบโดนตีนแล้ว การพากูไปดูข้างในหน่อย พากูไปดูข้างในหน่อย
ผมไม่เคยมา
ปะ
สวยครับสวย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 
สวยนะ สวยจริงสวยจริง เดินผ่านพี่เอกเริ่มแบบเลยกลัว อันนี้ก็ข้างใน เป็นไง
โอ้สวยครับสวย
ขาวไหม
ขาวขาว
กูว่าข้างในขาวมาก มึงว่าไหม
ขาว
พี่เอกข้างในห้องขาวมากพี่ อ๋อ